ต่ำนะเขาชื่อลอยไม่ต้องต่ำขนาดนั้น
พี่ลอยจ๋า ฉันอยากจะถามว่า พี่อะรักใคร ระหว่างทรายแก้วกับทรายทองอะพี่พูดมาตรงๆเลยนะไม่ต้องเกรงใจผู้ชมอะเขาก็ฟัง แล้วก็ชมอยู่ที่นี่พูดไปเลย
ช่วงนี้พี่เขารักหมอที่สุด
ทำไมอะ
ไม่ค่อยสบาย
เป็นอันว่าทั้งสองทรายเลย
ฟัง
ทั้งสองทรายเลย
ทำไมอะ
พี่ไม่ต้องการ
อ่ะ
พี่ต้องการใครบอกไปเลยครับ
พูดไม่คิดอีกแล้ว
ขอนิดนึงนะ
อะไรนะ
นี่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะอย่ามายืนเบอร์กันเลยบอกมาเลยว่าเลือกคนไหน
เลือก
เอางี้ไม่ต้องแย่งกัน
จ้ะ
ทำไมอะ
ใคร คุยกันอย่างนี้ เดี๋ยวจะ ให้เวลา3 เดือน
ทำไมไม่ต้องเอาละนะ
เธอจะไปหา
ไม่รอด้วย ไอ้นี่ใจร้อน
ลิเกเหรอ
ใครป่วยกันแน่เนี่ย
จะเอายังไง
ต้องทนทุกข์ถูกเจ็บ
โอ้ยเบาๆสิเบาๆ
ทำเจ็บใจจริง
โอ้โห
เลือดมวยนอกสิ้น
อะไร
มานี่มานี่เกะกะจะมานี่มานี่มานี่นั่งนี่
ถูกทิ้งต้อง
นี่อยู่ข้างหลังยังคุยกันดีๆอยู่เลย
น้องนอนนะ
มันน่าเกลียดรู้หรือเปล่า
ดอกอีข้าวนอกนา ทำไมพี่ไม่ไปหา มาปล่อยให้นาเขาแห้ง พ่อยอดชายควายเล็ก
สัก
เลือกนาเล็กนาน้อย
มันไปปักไม่ต้องเลย
นี่น่าเกลียดนะ
นาใครใหญ่พี่ก็ไทยไปปล่อยให้น้องคอยส่วนแบ่ง พี่มาแอบไถชายเดียวไม่เลือกไฟเขียวไฟแดง
จะมากไปแล้วนะ
มันเคี่ยวกรูด
พ่อยอดบุรุษ สุดที่รัก จะมาขออะไรฉันนี่ไอเรื่องโดนแย่งนะให้มันเป็นแต่นอกเรื่องได้ไหม ในเรื่องขอมีความสุขมาได้ไหม
ไม่รู้ว่าในเรื่องนอกเรื่องฉันจะเอา
น่าภูมิใจนะเป็นคนแย่ง
พ่อยอดบุรุษ
เฮ้ยแหม นี่
สุดที่รัก
เคลียร์เลย
เขาเปรียบเป็นนัก
แหมมึงกิน ยืนเฉย
ไถนา
โคน
เอาโซ่มาล่าม
ทำไมพี่ไม่ ไปหา ไปปล่อยให้นาเขาแห้ง
อยู่ข้าวหลามได้ด้วย
หรือว่าพี่เบื่อนาแห้ง พี่จึงแกล้งไม่ไปหา มาปล่อยให้ ยว ขึ้นรา
เอายังไงนึกไว้เลยนะเอายังไงนึกไว้เลย
จนกลายเป็นนา
ช่วยได้เลย
หน้าแล้ง สายเอวไวไว ไว ว่อง
สู้ฉันไม่ได้หรอกทรายอะ
คงเป็นนาลูกน้องชูวิทย์
มันตายแล้ว
นาพาร์ทเนอร์เบอร์ไม่มีติด ดูยากก็ซีดหลายแห่ง
ทำไม
พ่อนพรัตน์ นี่แหละนะ เขาชอบ ไถนาพื้นใหญ่
ไม่เชื่อ
เขาบอกสนุก
ไม่ต้องแย่งกัน
ถูกใจ
โอ๊ย ไอ้นี่เผลอไม่ได้เป็นไงมั่งเสียหายตรงไหนไหม
ฮะ
เฮ้ยวันนี้อิ่มแล้วเว้ยไอ้หอมนพรัตน์
เสียหายตรงไหนไหม หอมหอมซะแบงค์เบิ้งหลุดเลย
อะไรไม่ห่วงห่วงเงินอย่างเดียว
น่าเกลียด
ห่วงเรื่องเงินอย่างเดียว
ไหนๆหามาแล้วเต็มที่ไปเลย
ไม่เลิ
ระวัง
กกับผัวมานานแล้ว
มาเล่นลงนี่ระวังท้องกลับไปนะระวังนะระวังระวัง
เอาให้ท้องแล้วไม่ต้องเหลียวแลไปเลยเอ้า
อีนี่เขาคนหรือปลาหมึกเดียวเกาะจังเลยเนี่ย
พ่อนพรัตน์
โอ้โห มึงเคลียร์หน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ตายตาย
ไอ้ฝน
นี่
ช่วยกูด้วยช่วยด้วย
มึงกลับบ้านไป
เอาจริงนะน่ะ
โอ้ยตังตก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 
ไปตังกู
ตังใคร
ตังคุณตังคุณ
ตังใคร
โอ้ฉันหายแล้ว
อ้าวแบงค์ใครขาดวะเนี่ย
โอ้โห
กูบอกแล้วเล่นกันไม่ระวังเงินกันเลยพวกมึงเนี่ย
ประธานโทษคลิปได้ถ่ายไว้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวลิเกเลิกแล้วเปิดให้ดูเลยนะครับว่าตังใครฮะ
ตั้งฝนตั้งฝน อ่ะต่อ
นี่ ช่วย200ค่าโรงแรม
สู้เขานะหญิงไว้
ไปสู้อะไรเขาล่ะ
ผิดคนผิดสู้เขาสู้เขา
เขาเล่นซะขนาดนั้นน่ะ
สู้เขาอย่ายอมแพ้
ไหวไหมวชิรา ไหวไหม
เข้าไปถึงตัวเลยอ่ะ
จับไว้ก่อนดิ
กูว่าแล้วทำไมเวลามาลงนี่ไม่ค่อยอยากจะมา
ทำไม
เพราะมึงทำอย่างนี้เขาถึงได้เข็ด
พ่อนพรัตน์ นี่แหละนะ เขาชอบไถนาพื้นใหญ่ เขาบอกสนุก ถูกใจ
เชื่อ
เมื่อคืนยังไถ ยันแจ้ง เลยปล่อยให้ไถ เสียหลายรอบพี่นกนะเขาชอบออกแรงออกแรง
แหม เล่นหูเล่นตา
เอ้า
นกสู้เขา
ขอแม่ จงหยุด มาพูดเล่น
ฟังเขามั่งฟังเขามั่ง
ไม่ได้พูดเล่นพูดจริง
มาเปรียบพี่เป็นควายเหล็ก แม่นาใหญ่ เฮ้ย
ทำไมเสียหายไหมเสียหายไหม
ลิเกลงนี้ทำไม
ห่วงยัน
มีปัญหาเรื่องเงินตลอดเลยเนี่ย
ช่วงนี้กำลังช็อตช่วงนี้กำลังช็อต
หัวหน้าเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย
ช่วงนี้โอ๊ยเป็นทั้งคณะ
เป็น
ช่วงนี้กำลังช็อต
ขอแม่จงหยุดพูดเล่น มาเปรียบพี่เป็น ควายเหล็ก แม่นาใหญ่ นาเล็ก
นาใหญ่นาเล็ก
อะไรเดี๋ยวเจอฟ้องหมิ่นประมาท
นาใหญ่นาเล็ก
โอ้โห
จงหยุดเบรกรุนแรง แม่นาเล็ก
โอ้โหหันไม่ไปด้วย
สู้
ไปคุยกูในห้องน้ำไป
จะอยู่กับน้อง
เฮ้ย ไอ้นั่นจมูกนก
แม่นาเล็ก
ไม่หลบ
นาใหญ่ ที่จะขอให้
นางคนนี้ทุ่มเทจริงๆ
สัญญา จะไถเร็ว
ว่าตายแน่งานนี้
ไถช้า แม่อย่าพึงว่า พึงแช่ง ถ้านาใครใหญ่ ไม่แปลก
ไม่
แล้วพี่ไทยแหลก ทุกแปลง
นี่เป็นไงเป็นไงสุดยอด
เดินยังไม่ไหวเลย
สุดยอดเลยโอ้โห
นี่มาตีกันเพราะเรื่องผู้ชายเหรออายเขานะ
มีแรงด้วย เฮ้ยจังหวะนี้เอาไงเพื่อนเอาไงดี
จังหวะนี้ใช่ไหม
เออ
ให้